ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่รักทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับกับแมปที่ชื่อว่า Dexter นะครับก็ถ้าใครเคยดู Dexter Morgan รู้จัก Dexter Morgan เนาะ ก็ผมจะไม่พูดเยอะแล้วกันคือผมลืมชื่อหนังว่ะ <laughs> มันชื่อว่าอะไรนะมันก็ชื่อ Dexter นี่หว่าไอ้บ้าผมก็ <laughs> โอเคคือตัวละครเราเนี่ยนะครับก็เป็นตำรวจเนาะ ที่ เคยดูมาถ้าผมยังจำได้อยู่ ก็ตัวละครเป็นตำรวจนะครับเหมือนจะเป็นศาลเตี้ยนะครับผมก็น่าจะเป็นพิสูจน์หลักฐานด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วนะครับแต่ว่าสนุกมาก Dexter เนี่ยโอ้โหโอ้ยมี PVP โหมดด้วยเหรอ Randomized Mission มี Story Mode ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเข้า Story Mode นะครับคือตัวละครเราก็น่าจะต้องฆ่าไมค์โดโนแวนนะครับไมค์โดโนแวนเนี่ยก็เป็นคนที่เหมือนว่าจะเป็นคนใจดีนะครับผมพูดยังไงดีเป็นคนใจดีเชื่อถือได้นะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำเรื่องไม่ดีนะครับเป็นคนทำเรื่องไม่ดีแบบลับๆนะครับผมก็อธิบายไงดีคือเป็นบาทหลวงอ่ะทำตัวใจดีนะครับผมแต่ว่าจริงๆเบื้องหลังไม่ใช่นะครับ ก็เขาใช้ตำแหน่งของเขาที่เป็นบาทหลวงเนาะเพื่อที่จะ สร้างความได้เปรียบนะครับกับผู้อื่นก็คือทำแบบ เอาตำแหน่งเข้าทำเรื่องชั่วอย่างเงี้ยนะครับเขาเนี่ย มีชีวิต เขาเรียกว่า double life double life นี่คือจะเป็นเหมือนตัวเราเป็น Dexter นะครับ ตอนกลางวันเป็นตำรวจตอนกลางคืนก็แบบ เป็นฆาตกรนะครับแต่ว่าฆ่าคนไม่ดีนะ ไม่ใช่ฆ่าคนดี ที่ว่าไงดีวะฆ่าคนชั่วนะครับผมก็เขาใช้ชีวิตทั้งคู่เลยนะครับเป็นพวกแบบ ไร้ศีลธรรมนะครับผมเป็นอาชญากรนะครับแล้วก็เป็นคนใจดีด้วยนะครับเป็นทั้งคู่เลย เริ่มเลยกันนะครับ โอ้ยมีหน้าโหลดด้วยแฮะเจ๋งว่ะ เฮ้ยมี cutscene นะอันนี้น่าจะเพิ่งเผาศพอะไรฝังศพนะครับ หลังจากฝังเสร็จนะครับ เรา stealth ได้อ๋อเรา วิ่งออกได้ใช่ไหม โอเค shift lock ได้โอเค เล่น first person ได้ด้วยเจ๋งจัง ผมไม่ค่อยอยากให้เป้าหมายรู้ตัวเท่าไหร่ อันนี้คือเขาเผาแล้วใช่ไหมเอ้ยเขาฝังเผาบ้านทำไมหน้า Dexter มันมีหนวดด้วยอะเราขุดได้ด้วยนะแต่ว่าเราไม่มีพลั่วนะครับอ๋อต้องใช้พลั่วผมก็เลยว่าตรงนี้เป็นคนพลั่วหยิบขึ้นมานะฮะโอเคมี UI ด้วยเราสามารถทุบหัวได้ใช่ไหมกับขุดต้องขุดเรื่อยๆเนาะ อ๋อโอเคต้องขุดเรื่อยๆจริง แสดงว่าเราต้องมาหาศพ แม่งทำน่ากลัวด้วยนะประเด็น เหมือนใน Dexter เลยผมว่าตัวเราก็ในเรื่องก็ดูโรคจิตอยู่นะครับ จริงๆมันก็โรคจิตแหละ แมง Bay Harbor Butcher เอ้ย เผลอ spoil ใครยังไม่ดูไปดูนะครับ สนุกมากเลย พระเอกแม่งโกหกโคตรเก่งอ่ะ โคตรฉลาด โคตรเหลี่ยม โคตร Roblox โคตรเลโก้ โคตร Minecraft อ่ะ ผมออกทางไหนได้บ้าง อันนี้น่าจะเป็นห้องทำงานเขาใช่ปะโอเค เราไปขวาได้เนาะ แต่ว่า อันนี้จุดที่2ใช่ไหมโอเค แต่ว่าแถวนี้เรายังวิ่งได้ แต่ตรงนู้นน่าจะเป็นเป้าหมายที่เราต้องไปฆ่าแน่เลย โอ้แล้วคือเขาทำจังหวะดีมากครับคุณผู้ชม อันนี้คืออะไร โอ้ไม่มีหัวด้วย เขาทำจังหวะดีมากครับ แบบเพลงไม่ขึ้นจังหวะจะแบบจัดการขุดศพแรกขึ้นมานะฮะ ถือว่าเป็นการแบบ time in music ได้ดีมากเลยอ้าวแล้วตัวฆาตกรอยู่ไหนล่ะ เราต้องขุดหาอะไร นั่นแหละนะ ทั้งหมดแล้ว นี่แหละเป็นหลักฐานชั้นดีเลยว่าโดโนแวนทำผิด เอาซับไวมากเลย แต่ว่าผมไม่สามารถทิ้งศพไว้ที่นี่ได้ เหมือนว่า อ๋อ ก็ตึกเนี่ยนะครับ จะเป็นที่ที่ดีในการที่จะเขาเรียกว่าไง set stage นะครับ ก็คือเป็นแบบการเขาเรียกว่าไง จัดฉาก ต้องใช้คำว่าจัดฉาก อ๋อ โดดแล้วแบบมีจอโยกนิดนึงแล้วดีดีดีต้องเอาตั้ง kill room นะครับ ตั้ง kill room โอเคนะ Dexter มันเอาแล้วไม่มีอาวุธให้เลือกด้วยนะฮะ มี3ศพนะครับ โอเค stealth ใช่ไหมหรือว่ายังไง อ๋อ ขับรถไปหาไม้นะฮะ โอเค gameplay pause เมื่อกี้ เฮ้ยเขาก็ทำได้นี่เกมแบบให้เกมดีๆ
Tonight.
คืนนี้แหละนะ ถึงเวลาตายแล้วใช่ไหม
It's going to happen again.
มันจะต้องเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และอีกครั้งหนึ่ง
Has to happen.
ต้องเกิดขึ้น ใช่ ต้องเกิดขึ้น Dexter ไหนทำได้เพื่อน เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ต้อง lockpick รถเขานะครับ อ๋อ มีไอ้นี่ชี้ให้ด้วยนะฮะ โอเค ถ้าทำผิดมันจะเสียงดังแบบ อันนั้นคือใคร อ๋อเขาอ๋อ ไม้โดโนแวนอยู่นู่นนะฮะ lockpick วิธี lockpick ของเกมนี้ก็น่าจะหาอันที่ถูกปะเดี๋ยวไม่ถูกว่ะ รถมันไม่ลองใช่ไหมอ่ะถูก อ๋อ โอเค โอเค ระบบสุ่มครับ กดไปเรื่อยๆก็ได้ โอเค คือถ้ามันอยู่ต่ำอันนี้ผมเล่น tutorial มาแล้วนะ ต้องกดอันสูงครับ ถ้าต่ำต้องกด high นะฮะ ไป lockpick รถแล้วนะครับ นี่มีกดมี detail ด้วยนะ กดรถด้วย ไอ้ Dexter มันต้องใช้เข็มดิ มันรัดคอเหรอ แกเป็นของฉันแล้ว เดี๋ยวมันเกย์จังวะ นายต้องการอะไร
You to be quiet.
ฉันอยากให้นายเงียบ
Now drive.
และขับไปซะ เกณฑ์ของฉันละทำตามที่ฉันบอกนะ ฆ่าคนชั่ว ถ้าเคยเห็นหนังของผม ผมก็ได้แรงบันดาลใจบางส่วนมาจาก Dexter นี่แหละครับ <laughs> หนังสั้นที่ผมทำนะ อันนี้น่าจะเอาศพไปเก็บได้มากเลย โอเค ออกไม่ได้ละ ไหนดูซิ โอ้ power drill สว่านซะด้วย เล่นของแรงเนี่ย อันนี้ scalpel มีดผ่าตัดเหรอเอามาทำอะไร เก็บบัตรสไลด์แน่เลยผมว่า ไหนดูซิ อันนี้คือ confront นะครับ คือพูด เป็นเสียง ฉันอยากให้นายเปิดตาของนายซะ เบิกเนตรนะ ไม่ ใช่ มันฟังดูแย่ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ โอเค โอเค ผมจะเปิดตา มันใช้เวลานานมากเลยนะ โห ที่จะพาพวกเด็กพวกนี้มา ไอ้พวกเนี้ยมันอยู่ในพื้นดินนานฮะ ก็คือโดนฝังไว้นานฮะ ต้องเอามาแบบชิ้นต่อชิ้นเลยนะ เอามาประกอบรวมกันอย่างเงี้ย ฉันช่วยไม่ได้เลย ฉันห้ามตัวเองไม่ได้ ได้โปรดเข้าใจ ก็คือห้ามฆ่าไม่ได้นะ ฉันก็ห้ามตัวเองไม่ได้เหมือนกัน นายก็ต้องเข้าใจนะ ไม่เหมือนกับนาย ไม่เคย และไม่เคยเลย เด็ก ทำไมล่ะ อันนี้เขาเอา อันนี้คือพวกเด็กเหรอ <laughs> มืออาชีพย่อมมีมาตรฐาน ฉันมีมาตรฐาน ฉัน อ๋อ โอเค ก็คือแบบ มันพูดเร็วไปอ่ะ เขาบอกว่าแบบ ก็เคารพตำแหน่งนะ แต่ว่าเรื่องที่ทำมันไม่น่าจะถูกเท่าไหร่ นี่บัตรสไลด์จริงด้วย ต้องเอาบัตรสไลด์มานะครับ อันนี้บัตรสไลด์นะฮะ ก็คือจะเป็นแบบ feel เหมือนแบบ นี่ไง feel ลายนิ้วมืออะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเลือดไง แทงเลือดนะฮะ มีแอนิเมชันดูด้วยนะครับ ฆ่ายังไงเอ่ย อันนี้ได้ไหม อันนี้ฆ่าได้ไหม หรือต้อง power drill ท่าน ต้องแชร์อาวุธ โอ้ Dexter เอ้ย โอ้ ปังตอก็มาวะ แต่ว่ารอบนี้ นายต้องโดนสว่านวะ บาทหลวงโดนสว่านเหรอคุณผู้ชม โอ้โห Dexter นี่ไง Bay Harbor Butcher
My name is Dexter.
ฉันชื่อ Dexter
Dexter Morgan. I don't know what made me
Dexter Morgan ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงทำให้ฉันทำแบบนี้แต่ว่ายัง
whatever it was,
ก็ตาม
the hollow traces.
ฉันก็
People fake a lot of human interactions, but I feel like I faked them all.
โอเค เดี๋ยวฉันจะเฟกมาทั้งหมดเลย แล้วฉันก็ปลอมทุกอย่างได้ดี เอ้า โอเค เราจัดการไมค์โดโนแวนได้ละ ตอนนี้เราลองไป free roam ไหม อยากรู้ว่า free roam ได้อะไร Randomize Vision ไหนลองดิ ไม่มีอะไรขึ้นเลย ให้ผม skip เหรอหรือยังไง คืนนี้แหละ โอเค โอเค มันพูดมาเร็ว โอ้ Doctor Disrespect ว่ะ <laughs> โอเค Doctor Disrespecting ชื่อ Dylan Maddox นะครับ คนนี้ มีที่อยู่2ที่ ที่หนึ่งคือที่โรงเรียน ผมต้องทำไงเอ่ย เอาเป้าหมายไว้ข้างในเนี่ย อ๋อ โอเค ขับรถได้ โอเค ขับไม่ยากนี่หว่า เป้าหมายน่าจะอยู่ในโรงเรียนนะครับ ผมว่าต้อง stealth เข้าไป ดูทรงละ แต่เรานี่แล้วกัน Syringe นี่ไงใช้ syringe จริงด้วยนะในเนื้อเรื่องคือแบบฉีด syringe มันๆเลย lockpick เอีย เอาอันต่ำก่อนแล้วกัน high ไม่ถูก high ไม่ถูก อันนี้ low โอเคงั้นนี้ high โอเคถูก อันนี้ high ไม่ถูกโอเค low งั้นก็เป็นอันนี้ต่อปะโอเคอันนี้สุดท้าย สวัสดีฉันมาแล้ว Dexter Morgan ไม่กล้าวิ่งหรืออะไรเอ้ย เก็บ med kit ได้ด้วยมีด้วยเอ้ย detail ดีจังวะเก็บพวกแบบไอ้ถังดับเพลิงดับโพงเลยด้วย <laughs> ไม่ได้อยู่ห้องนี้ไอ้บ้าอยู่ห้องนู้น เขาคงไม่หันหลังมาหาผมหรอกโอ้โหเขาเดินเบาอยู่เนี่ย Dexter มันสาย stealth ไงมันไม่ใช่สายสู้ไง กดได้เนาะ อุ๊ เรียบร้อย เอาฉีดได้ด้วยเจ๋งว่ะ เอาวิ่งดิรออะไรอ่ะ มันวิ่งเร็วแค่นี้โอเคแบกคนอยู่เนาะ <laughs> โอเค ไปเร็ว Dexter กดผิดเกือบวางแล้ว ผมว่าน่าจะมีคนเดินผ่านมาเห็นเราได้ใช่ไหมก็เลยแบบ นี่ต้องขับรถไปที่ห้องต้องหาห้องก่อนนะฮะ แต่ผมว่า Dexter ไม่น่าลงมือที่แบบที่ตัวเองหรอกมั้ง มืออาชีพย่อมมีมาตรฐานไง อันนี้ไปไหนเนี่ย อ๋อขับออกเลนไปแล้วกันนะ มันชี้ให้มานี่ผมว่าทางตรง อ๋อขับไปที่คิวรูมนะครับแล้วก็กำลังจัดห้อง เอ้ยเอ้ยอุ้ยอาวุธเยอะว่ะ เลือกอะไรได้บ้างอะ ปังตอเลยเหรอ โอเคอันนี้เอาไว้ทำบัตรสไลด์แน่เลย ออกไม่ได้ อ๋อโอเคมันเป็นอ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว confront ก่อนนะฮะอันนี้คือโอ้โหดิ้นใหญ่เลยอะโอเคไหน confront ดิ ได้โปรดเถอะปล่อยผมไปเถอะ ผมไม่พูดอะไรเลยผมจะไม่พูดโอ้โหนายไม่เข้าใจสถานการณ์ใช่ไหมมันไม่เกี่ยวกับว่านายจะพูดหรือไม่พูดมันเกี่ยวกับทางเลือก และทางเลือกพานายมาที่นี่ไง ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคนอื่นนะมันเป็นอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเกิดขึ้นและอุบัติเหตุก็ต้องมีผลที่ตามมาใช่ไหมล่ะ นายเนี่ยทิ้งร่องรอยไว้แล้วตอนนี้นายก็ต้องรู้ว่าจะโดนอะไร นายไม่ควรทำอย่างนี้นายไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้คิดกับชีวิตนายสิครอบครัวของนายครอบครัวของฉันเหรอพวกเขาปลอดภัย <laughs> ฉันแน่ใจแต่ว่านายล่ะ โอ้โห ก็ทำเราคนนี้ทำความเสียหายคนอื่นนะครับฉันเปลี่ยนแปลงได้ ฉันช่วยนายได้นะ โอ้ความเปลี่ยนแปลงไม่ควรมาจากความกลัวนะครับความเปลี่ยนแปลงควรมาจากความเข้าใจนะฮะฟังไว้นะ ก็โอเคนายไม่เข้าใจก็เลยยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้ได้โปรดละ ขอลอง <laughs> โอเคมันช้ามันสายเกินไปแล้วการที่จะมาขอร้องเพราะว่าสิ่งที่ตามมา กับการกระทำของนายอยู่ที่นี่ และคนอื่นจะต้องเป็นแบบนายแต่ว่าตอนนี้มันเป็นนายที่จะต้องรับผลกระทบ กับสิ่งที่ตามมา บัตรสไลด์ก็เอาอันนี้มาเลยจ้ะบัตรสไลด์แล้วก็ฆ่า Butcher Knife ใช่ไหม เอ้ยเอาอื่นฆ่าได้ไหมถังดับเพลิงได้ปะ มันจะทุบหัวไหมโอเคต้องใช้อาวุธเพราะงั้นต้องเป็นบัตรสไลด์เอ้ยไม่ใช่ อุ้ย โอ้โหเถื่อนจัดโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห นี่ไงเอาถุงศพไปทิ้ง Bay Harbor Butcher Brainrot ชิบหายอะถ้าไปเห็นในคอมเมนต์ของแบบพวกคลิป short ของ Dexter หรือว่าแบบใน TikTok ในแบบ TikTok ใน YouTube อะไรเงี้ย ไอ้คนปัญญาอ่อนอะ <laughs> แล้วแม่งคอมเมนต์แบบ Bay Harbor Butcher เพราะมันเอามาทิ้งที่แบบ ที่บนเรือไง Harbor ก็คือแบบท่าเรืออะไรเงี้ยเอาปีนขึ้นไปแล้วก็ศพไปทิ้ง ฆ่าแต่คนชั่วนะฮะ คนดีไม่ฆ่า ไป ทำความสะอาดมีดที่นี่อ้าวแล้วทำไมภารกิจที่แล้วเราไม่ได้ทำความสะอาดวะ โอเคจางลง จางลง เอ้ยแล้วไอ้นี่ต้องทำไหมไอ้เนี่ย มีดผ่าตัดไม่ต้องหรอกมั้งบัตรสไลด์ไม่น่าได้ใช้อะไรขนาดนั้น โอเคไปที่ห้องนั่งเล่น ฆ่าไปอีกหนึ่งนะฮะ เจ๋งดีเกมนี้ เอาเป็นว่าเกมนี้มันมีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมลาไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ